Hi Hi ชิงชวนชิมอินบางกอก วันนี้พามาที่ร้านยำแซ่บพ่นไฟ เมนูที่สั่งก็คือยำแซ่บพ่นไฟ โอ้โห มันใหญ่มากจ้า ปลาร้านัวมาก ใส่ท็อปปิ้งเป็นไข่กุ้ง แถมเอาแบบเผ็ดพ่นไฟแล้วก็เป็นแบบสุกนะคะ ตอนเขายกมาเสิร์ฟถึงกับอึ้ง มันใหญ่มากจริงๆ เครื่องเขาใส่มาแบบเน้นๆตุ้มๆเลย มีหมูยอ มีปลาหมึก นี่จ้ากุ้งกุ้งก็ตัวใหญ่ ๆ เลยนะ ไข่ปลาหมึกก็มีแต่ชิ้นใหญ่ ๆ ของทะเลที่นี่สดมากจ้า ไหลบัวกับยอดมะพร้าวก็กรอบมากเข้าเนื้อสุดๆ แล้วแล้วที่ว้าวมากคือปูจ้าปูมันหวานมันสดมันอร่อย ยิ่งจุ่มไปในน้ำปลาร้านัวสุด มีไข่แดงเค็มแล้วก็มีหอยแครงด้วยนะ จานถัดไปนะคะเป็นยำปลาดุกฟูค่ะ อันนี้เป็นแบบไม่ปลาร้านะคะ เผ็ดปกติค่ะ ปลาดุกฟูที่นี่แพใหญ่มากกรอบมากอร่อย แล้วมาดูเมนูถัดไปนะคะ ก็เป็นคอหมูทอดค่ะ เอาไว้กินแก้เผ็ดหืมอร่อยจริง ๆ ติดมันนิดๆยำแซ่บพ่นไฟไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนชิงก็กินจนหมดจะอร่อยมากแซ่บสุดๆ